และองค์กรชุมชนภาคใต้ สามสิบ องค์กร ข้อเสนอประชาธิปไตยใต้บงการ จากผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา เครือข่ายองค์กรประชาชนและองค์กรชุมชนภาคใต้ สามสิบ องค์กร ขอประกาศยอมรับ แต่อย่างไรก็ดี การลงประชามติที่สังคมยังไม่ตกผลึกตามความคิดมากพอ อันเนื่องมาจากการจำกัดพื้นที่ การถกเถียง การผลิตซ้ำ ตอกย้ำ ความขัดแย้ง การทุจริตคอร์รัปชันในอดีต ทำให้เกิดการตัดสินใจบนฐานความหวาดกลัวอดีตที่หลอกหลอน มากกว่าการคำนึงถึงการสร้างกำหนดกติกาที่เสมอภาค เท่าเทียม เป็นธรรม และเป็นประชาธิปไตยสากล เครือข่ายองค์กรประชาชนและองค์กรชุมชนภาคใต้ สามสิบ องค์กร จึงขอเรียกร้องดังนี้ หนึ่ง ต้องไม่นำเหตุผลร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านการรับรอง มาสร้างความชอบธรรมฝ่ายเดียวในการดำเนินนโยบายทางการเมือง โครงการพัฒนาที่อาจส่งผลกระทบกับประชาชน ปิดกั้นและหรือคุกคามผู้เห็นต่าง และเรียกร้องให้เปิดพื้นที่การแสดงความเห็นทางการเมืองได้ โดยปราศจากความหวาดกลัว และหรือวิตกกังวลกับการคุกคาม และยอมรับว่าผู้เห็นต่างก็ปรารถนาร่วมสร้างอนาคตการเมืองและประชาธิปไตยเช่นกัน สอง กติกาใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญทำให้ประชาธิปไตยไทยตกอยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า ประชาธิปไตยใต้บงการ ทำให้เกิดแรงเสียดทานและสุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ารอบใหม่ เครือข่ายขอยืนยันว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง คือประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง เคารพสิทธิและเสรีภาพ สาม ผลสืบเนื่องจากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ จะนำไปสู่การกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ที่ส่งผลต่อการแย่งชิงทรัพยากรอย่างขนาดใหญ่ และรุนแรง ผ่านนโยบาย โครงการพัฒนาขนาดใหญ่ และแรงขับเคลื่อนของรัฐและทุน ดังนั้นการดำเนินการใดๆ ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเคารพสิทธิชุมชน สิทธิมนุษยชนสากล อย่างเคร่งครัด สี่ เครือข่ายยืนยันข้อเสนอที่ขอให้คสช.ประกาศต่อสาธารณะว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ และไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆหลังการเลือกตั้ง เครือข่ายองค์กรประชาชนและองค์กรชุมชนภาคใต้ สามสิบ องค์กร ขอยืนยันและสานต่อข้อเรียกร้อง ด้วยการเร่งขยายเครือข่ายประชาชน ชุมชน เพื่อร่วมกันติดตาม รณรงค์ และจะจับตาติดตามร่างพรบที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐธรรมนูญ การปฏิรูป และพรบที่อยู่ในการพิจารณาของสนช เช่น พรบแร่ พรบปิโตรเลียม พรบภาษีปิโตรเลียม อย่างใกล้ชิด เครือข่ายองค์กรประชาชน และองค์กรชุมชนภาคใต้ สามสิบ องค์กร แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอบคุณครับ